สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูแนทนะคะ ในวิชาคอมพิวเตอร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะนักเรียน ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราจะเรียนกันในบทที่ 2 นะคะ เรื่องการสร้างเอกสารด้วย Word นั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีเนื้อหาอะไรบ้าง เป้าหมายของบทนี้นะคะนักเรียนมีอยู่ด้วยกัน 2 ข้อนะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องสามารถสร้างและแก้ไขเอกสารได้โดยโปรแกรม Word นะคะ แล้วก็สามารถเปิดใช้งานคำสั่งต่างๆได้ถูกต้องค่ะ ในส่วนของเนื้อหาในบทนี้นะคะ นักเรียนมีด้วยกันทั้งหมด 5 หัวข้อด้วยกันนะคะ หัวข้อแรกก็คือการสร้างเอกสารและกำหนดคุณสมบัติของเอกสารในการที่เราจะพิมพ์นะคะ หัวข้อที่ 2 ก็คือการเลื่อนตำแหน่งไปที่ส่วนต่างๆของเอกสาร เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าทำอย่างไร หัวข้อที่ 3 ก็คือการคัดลอกและการย้ายข้อความนั่นเองนะคะ หัวข้อที่ 4 คือการบันทึกเอกสารลงสื่อบันทึกข้อมูล และสุดท้ายก็คือการเปิดแฟ้มเอกสาร เดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนรู้นะคะว่าเราเปิดแฟ้มเอกสารอย่างไรออกมาใช้งานนะคะ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันก่อนเลย การสร้างเอกสารและกำหนดคุณสมบัติของเอกสารนั่นเองนะคะนักเรียน ส่วนมากเนี่ยการทำงานอันดับแรกในโปรแกรม Word ก็คือการสร้างเอกสารที่ตรงกับความต้องการของการใช้งานขึ้นมาใช่ไหมคะในส่วนของการสร้างเอกสารนะคะนักเรียน เมื่อเราเข้าสู่โปรแกรม Microsoft Word แล้วเนี่ย เราจะได้หน้าต่างเอกสารที่ว่างๆหนึ่งหน้านะคะ พร้อมกับมีเคอร์เซอร์กระพริบอยู่ ถ้าดูที่ Title Bar นะคะ จะพบข้อความว่า Document 1 นั่นก็คือชื่อของเอกสารงานที่เรากำลังเปิดใช้อยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งการเปิดแฟ้มเอกสารนะคะนักเรียนมีด้วยกัน 2 ลักษณะ ก็คือเอกสารใหม่ที่เราต้องสร้างขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็การเปิดเอกสารเก่าที่สร้างไว้แล้วนะคะ โดยปกติเมื่อเปิด Word ขึ้นมาเนี่ย จะได้เอกสารใหม่ขึ้นมา 1 เอกสารเสมอนะคะนักเรียน เรามาดูกันสิคะว่าการสร้างเอกสารใหม่เนี่ยทำได้อย่างไรบ้าง การสร้างเอกสารใหม่ในโปรแกรม Microsoft Word 2010 นะคะนักเรียนสามารถทำได้หลายวิธีเลย ซึ่งจะสามารถสร้างง่ายๆได้ 2 วิธีนะคะ ที่ครูจะอธิบายให้ฟัง วิธีแรกก็คือการใช้ปุ่มบนแถบเครื่องมือด่วนนั่นเองนะคะนักเรียน ซึ่งการสร้างเอกสารโดยใช้ปุ่มสร้างบนแถบเครื่องมือด่วนนะคะ จะเป็นวิธีการสร้างเอกสารใหม่ที่รวดเร็วนะคะนักเรียน แล้วก็มีขั้นตอนการสร้างง่ายๆเลย ตามภาพเลยนะคะนักเรียนก็จะต้องคลิกที่ปุ่มสร้างหรือว่า New นั่นเองนะคะ บนแถบเครื่องมือด่วน หรือว่ากด Ctrl กดปุ่ม Ctrl นะคะ แล้วก็ตัว N ก็จะปรากฏเอกสารใหม่ขึ้นมาดังรูปเช่นกันค่ะ เดี๋ยวลองทำกันดูนะคะ ต่อไปขั้นวิธีที่2นะคะ คือการสร้างเอกสารใหม่โดยใช้แท็บแฟ้มคืออะไร การสร้างเอกสารใหม่โดยใช้แท็บแฟ้มนะคะ เป็นวิธีการที่จะยุ่งยากหน่อยนะคะ ยุ่งยากกว่าการใช้ปุ่มสร้างบนแท็บเครื่องมือด่วนนะคะ นักเรียน แต่ก็สามารถเลือกรูปแบบเอกสารใหม่ที่จะสร้างได้หลายรูปแบบเลย เช่น เอกสารเปล่า นามบัตร ปฏิทิน ใบปลิวนะคะ บัตรเชิญ เป็นต้น ซึ่งสามารถเลือกได้จากแม่แบบนะคะ แล้วก็ นักเรียนต้องการจะ ทำงานแบบไหนนะคะ นักเรียนก็สามารถเลือกออกมาได้เลย ซึ่งมีขั้นตอนง่ายๆดังนี้นะคะ นักเรียน อันแรกก็คือนักเรียนต้องคลิกที่แท็บแฟ้มก่อนนะคะ ตามลูกศรที่ชี้เห็นไหมคะ ที่ครูวงกลมเลข1ไว้เนาะ เลือกที่แท็บแฟ้มซึ่งเป็นแท็บแรกสุดของหน้าต่างบนโปรแกรม Word นะคะ นักเรียน แล้วก็คลิกที่ คำว่าสร้างหรือว่า create นั่นเองนะคะ แล้วก็โปรแกรมที่เลือกเนี่ยก็จะมีให้เลือกนะคะ ว่านักเรียนจะต้องการใช้งานแบบไหน ก็สามารถเลือกแม่แบบออกมาได้ ตามต้องการเลยค่ะ ต่อไปการเปิดแฟ้มเอกสารที่สร้างไว้แล้วนะคะ นักเรียน การเปิดแฟ้มเอกสารที่เราสร้างไว้แล้วเนี่ย สามารถทำได้ด้วยกัน2วิธี วิธีแรกก็คือเปิดโดยใช้ปุ่มเปิดบนแท็บเครื่องมือด่วนนะคะ การเปิดเอกสารเก่าโดยใช้ปุ่มเปิดบนแท็บเครื่องมือด่วนนะคะ นักเรียนจะเป็นวิธีที่สามารถเปิดแฟ้มเอกสารเก่าได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้นะคะ นักเรียนสามารถเปิดโปรแกรม Word แล้วก็คลิกที่ปุ่มเปิดบนแท็บเครื่องมือด่วนด้านบนได้เลยเห็นไหมคะ ตามภาพ ก็จะปรากฏหน้าต่างเปิดแฟ้มเอกสารขึ้นมาดังรูปนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถค้นหาแฟ้มเอกสารที่ต้องการเปิดได้ตามต้องการเลย คลิกเลือกแฟ้มเอกสารแล้วก็คลิกเปิดนะคะ หรือว่าดับเบิลคลิกตรงแฟ้มเอกสารก็จะได้เอกสารขึ้นมาดังภาพค่ะ ต่อไปวิธีที่2นะคะ ก็คือการเปิดแฟ้มเอกสารเก่าโดยใช้แท็บแฟ้มคือยังไง นอกจากการเปิดเอกสารโดยการใช้ปุ่มแล้วเนี่ย บนแท็บเครื่องมือด่วนแล้วเนี่ย นักเรียนยังสามารถเปิดแฟ้มเอกสารโดยใช้แท็บแฟ้มได้นะคะ ซึ่งมีขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยนะคะ นักเรียน ขั้นตอนที่1 นักเรียนก็ต้องคลิกคำแท็บแฟ้ม ที่ปรากฏบนหน้าต่างดังรูปเห็นไหมคะ รูปที่คุณครูโชว์ให้ดู นักเรียนก็คลิกตามนั้นเลยนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่2 ก็คือคลิกเปิดหรือว่า Open นั่นเอง ก็จะปรากฏหน้าต่างการเปิดแฟ้มขึ้นมาดังรูป ขั้นตอนสุดท้ายนักเรียนก็สามารถค้นหาแฟ้มเอกสารที่ต้องการเปิดได้เลย คลิกเลือกแฟ้มเอกสารนะคะ หรือว่าดับเบิลคลิกไปที่แฟ้ม ก็จะได้เอกสารขึ้นมาเช่นเดียวกับวิธีแรกค่ะ ต่อไปมาถึงในเรื่องของการกำหนดคุณสมบัติของเอกสารนะคะ เนื่องจากเอกสารของเราเนี่ย บางชนิดจำเป็นต้องได้ขนาดและข้อมูลเฉพาะนะคะนักเรียน ดังนั้นเอกสารจึงต้องกำหนดคุณสมบัติเพื่อให้ชิ้นงานตามความต้องการที่นักเรียนต้องการจะทำนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าพื้นฐานในการกำหนดเนี่ย คืออะไรคะ ก็คือขนาดของงานและจุดเริ่มต้นของการพิมพ์งานนะคะ ก็คือระยะขอบกระดาษ นักเรียนจะต้องกำหนดค่าก่อนว่าจะให้ชิ้นงานออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งการกำหนดคุณสมบัติของเอกสารนะคะ นักเรียนทำได้ง่ายๆเลยก็คือคลิกเมาส์ไปที่ริบบอนนะคะ หรือที่คำว่าเค้าโครงหน้ากระดาษนั่นเอง นักเรียนก็จะสามารถตั้งค่าหน้ากระดาษได้นะคะ ว่าจะให้กระดาษเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะคะ เมื่อคลิกแล้วก็จะปรากฏดังหน้าจอดังรูปเห็นไหมคะ รูปที่3ก็เลือกเลยว่าจะให้กระดาษเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน ส่วนรูปที่4ก็คือกำหนดขนาดของกระดาษนะคะ นักเรียน โดยการคลิกที่แท็บขนาดของกระดาษ ก็จะปรากฏข้อมูลขึ้นมาเลยว่านักเรียนจะให้ขอบกระดาษเนี่ยด้านบนห่างกี่เซน ด้านข้าง ด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็ด้านล่าง มีขนาดเท่าไหร่นะคะ เราสามารถกำหนดได้เลยตามที่เราต้องการค่ะ มากันที่ในหัวข้อที่2นะคะ ก็คือการเลื่อนตำแหน่งไปที่ส่วนต่างๆของเอกสารนั่นเอง เราทำเอกสารขึ้นมาแล้วเราจำเป็นต้องมีการแก้ไขใช่ไหมคะนักเรียนมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง เขาบอกว่าการเลื่อนตำแหน่งไปที่ส่วนต่างๆของเอกสารเนี่ย เมื่อเรามีเอกสารมีข้อความมากขึ้นใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ไม่สามารถเห็นข้อความได้ทั้งหมดในหน้าจอภาพเดียวถูกต้องไหมคะนักเรียน อีกทั้งในการแก้ไขเอกสารเนี่ย จะต้องนำตัวชี้เมาส์หรือว่าเมาส์ pointer นะคะ ไปยังตำแหน่งที่ต้องการแก้ไขด้วย ดังนั้นเราจึงมีความจำเป็นจะต้องเลื่อนไปยังส่วนต่างๆของเอกสารนะคะ ซึ่งทำได้ไม่ยากเลย ทำได้ดังนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ การเลื่อนตำแหน่งไปที่ส่วนต่างๆของเอกสารโดยการใช้เมาส์ทำยังไง นักเรียนดูเลย การเลื่อนหน้ากระดาษนะคะ บนแบบต่อเนื่องด้วยแถบเลื่อน scroll bar เห็นตามลูกศรที่ครูชี้ไว้ไหมคะ ไปยังส่วนต่างๆ หรือว่าหน้าต่างๆของหน้ากระดาษเอกสารนะคะ เราสามารถเลื่อนได้เลยว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงว่าเราจะดูอยู่ที่หน้าไหนนะคะ ซึ่งการเลื่อนแบบนี้ก็คือเป็นการเลื่อนอย่างต่อเนื่อง แต่หากว่าเราต้องการเลื่อนแบบทีละหน้ากระดาษเลย เราจะทำยังไง มันจะมีลูกศรขึ้นลงอยู่เห็นตามภาพไหมคะนักเรียน นักเรียนสามารถคลิกลูกศรขึ้นหรือว่าคลิกลูกศรลงได้เลย เพื่อที่จะเลือกหน้าที่ต้องการนะคะ หรือว่าคลิกที่หน้าก่อนและหน้าถัดไปตามภาพที่คุณครูขึ้นให้ดูเลยค่ะ และอีกแบบหนึ่งนะคะ นักเรียนก็คือการเลื่อนตำแหน่งไปที่ส่วนต่างๆของเอกสารโดยการใช้คีย์บอร์ด ซึ่งมันจะมีคำสั่งมากมายเลยอยู่ในแป้นคีย์บอร์ดนะคะ นักเรียนก็สามารถศึกษาได้จากรูปภาพที่คุณครูให้มาเลยนะคะ ว่าเครื่องหมายไหนมีหน้าที่อย่างไรนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือ2หัวข้อนะคะของการสร้างเอกสารด้วย Word นะคะ นักเรียนที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้เนาะ เดี๋ยวหัวข้อถัดไปเราจะเรียนในคลิปครั้งถัดไปนะคะ คราวนี้ เมื่อนักเรียนได้เรียนไป2หัวข้อแล้วเราลองมาทำแบบฝึกหัดทบทวนบทเรียนกันดูนะคะว่านักเรียนมีความเข้าใจ ในหัวข้อทั้งสองมากน้อยเพียงใด ซึ่งแบบฝึกหัดเนี่ยคุณครูมี ให้นักเรียนได้โหลดในเป็นไฟล์ PDF นะคะที่แนบมาด้วยหรือหากใครไม่มีก็สามารถเขียน ใส่สมุดหรือใส่กระดาษได้นะคะนักเรียนซึ่งมีด้วยกัน10ข้อให้นักเรียนนำ คำสั่งในกรอบนะคะมาเติมในหน้าที่ ที่คุณครูได้กำหนดไว้ให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียนแล้วเมื่อทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปให้กับคุณครูประจำชั้นได้ตรวจด้วยนะคะแล้วพบกับคุณครูแนทได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ